สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะมารับชมรับฟังคลิปนี้นะ วันนี้แม่หมอมาอัดคลิปยาวๆนะคะสำหรับหัวข้อคลิปนี้ ปลายทางแห่งความรักของคุณ มีบทสรุปว่าอย่างไรนะคะนะเพื่อนๆคิดถึงกันเหมือนเดิมนะคะแม่หมอไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปยาวๆให้ขออภัยด้วยนะคะคลิปนี้ก็กติกาเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆเนาะมีกองการ์ดให้เลือกทั้งหมดสามกองการ์ดด้วยกันนะคะเริ่มจากกองที่หนึ่ง กองที่สองและกองที่สามสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ให้เวลาเลือกนะคะเพื่อนๆเนาะห้าวินาทีเลือกเลยนะคะ กองการ์ดที่หนึ่งกองการ์ดที่สอง และกองการ์ดที่สาม เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วแม่หมอขออ่านพลังงานหน้าไพ่กองการ์ดกองที่หนึ่งเป็นกองการ์ดแรกนะคะ ปลายทางความรักของคุณ มีบทสรุปว่าอย่างไรนะคะสำหรับเพื่อนๆที่นะมีคนที่เราศึกษาดูใจกันอยู่แต่อยากรู้ว่าปลายทางของความรักนั้นมันจะมีบทสรุปให้เราอย่างไรนะคะคลิปนี้ก็ สามารถเข้ามารับชมรับฟังได้นะคะเนาะเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกหมายเลขหนึ่งนะคะนะในหัวข้อคลิปนี้ปลายทางความรักของคุณจะมีบทสรุปว่าอย่างไรนะคะเนาะพลังงานหน้าไพ่นะคะที่แม่หมอจัดทำขึ้นนะก็ ฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะเพื่อนๆเนาะฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตเท่านั้นนะคะด้วยแรงจิตอธิษฐานของเพื่อนๆนะคะเนาะส่งมาที่แม่หมอแม่หมอเป็นเพียงสื่อกลางในการอ่านไพ่เท่านั้นนะคะนะอย่าจริงจังซีเรียสนะคะเพื่อนๆเนาะปลายทางความรักของคุณมีบทสรุปว่าอย่างไร ใบแรก The Tower ตามด้วย Ace of Wands และ เก้าเหรียญนะคะเพื่อนๆ Knight of Pentacles ตามด้วย The Lover นะ ต้องบอกว่าสถานการณ์นี้นะคะในเรื่องของความรักนะแม่หมอคิดว่าบางท่าน คุณอาจจะเคยมีประเด็นมีปัญหากันนะคะนะคู่ของคุณนะเคยทะเลาะแล้วก็ห่างหายกันไปก็เป็นไปได้หรือบางท่านมีการนิ่งเงียบไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะขอดูใบต่อไป แต่ว่ามันจะมีพลังงานของการเดินทางกลับมา การเดินทางเข้ามานะคะเพื่อนๆเนาะ สถานการณ์นี้แม่หมอต้องบอกว่านะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้พลังงานหมายเลขหนึ่ง ปลายทางความรักของคุณนะคะนะ อาจจะมีสถานการณ์ที่คุณกับเขานะ ต่างฝ่ายต่างนิ่งเงียบหรือต่างฝ่ายต่าง อยู่ในช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ บางท่านขยันทำมาหากินนะ เก็บเงินนะคะ คิดว่าถ้าเรามีเงิน ทุกอย่างดีไปหมดนะคะ ความสุขก็มานะ ทุกสิ่งทุกอย่างจัดสรรจัดการได้ด้วยเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะ ถ้าเรามีตรงนี้นะคะ ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ แต่พลังงานหน้าไพ่บอกว่านะคะนะ เพื่อนๆที่เลือกกรุ๊ปนี้ คนรักของคุณนะ ถ้ามันมีประเด็นกันเกิดขึ้นเนี่ยนะ บางท่านออยู่ดีๆก็เงียบหายนะคะ เดี๋ยวจะมีข่าวคราวเขาติดต่อสื่อสารมานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นคู่ The Lover นะ เป็นคู่ที่เบื้องบนหรือสวงสวรรค์เนี่ยเขาจับจองให้เป็นคู่กันและกันนะ แต่ทีนี้สถานการณ์การที่จะเป็นคู่กันได้เนี่ย มันต้องผ่านแบบทดสอบเยอะสำหรับเพื่อนๆกลุ่มนี้ บางคนเจอปัญหารักสามเศร้า เจอปัญหาบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง บางคนเจอปัญหาเรื่องของระยะทางนะ เป็นคนต่างถิ่นต่างแดน ต่างชาติต่างศาสนาได้ เป็นคนที่อยู่ไกลกับเรานะ เดินทางไปมาหากันค่อนข้างลำบากนะคะ สถานการณ์นี้แม่หมอคิดว่านะ คุณจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้น ถ้าเป็นคู่ที่มีประเด็นนะคะ คุณจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนนะ ไพ่ของหนึ่งไม้เท้าเกิดขึ้นนะคะ ปัญหาที่คุณได้เจอเจอ การทะเลาะ การขัดแย้ง ปัญหาที่มันเรื้อรังมานาน เกิดเปราะบาง แล้วเกิด ตัดสินใจเลิกรากันอย่างกระทันหันก็ได้บางคู่นะคะ เดี๋ยวจะมีการเริ่มต้นกลับมาสานสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง อาจจะมีการติดต่อสื่อสารเข้ามานะคะเพื่อนๆเนาะ การเยียวยาที่ถูกต้องเกิดขึ้นนั่นเองนะ สถานการณ์ที่ผ่านการตึงเครียดนิ่งเงียบนะคะนะ ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไป ปลายทางความรักของคุณนะคะ แม่หมอขอดูบทสรุปจากไพ่ของ Romantic Angel นะคะ หรือไพ่นางฟ้า เขาจะมีบทสรุปอย่างไรให้แก่เพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ ขอดูพลังงานบทสรุปนะคะ เขาจะมีบทสรุปว่าอย่างไร ว้าว you deserve love นะคะเพื่อนๆเนาะ จริงๆแล้วความรักครั้งนี้นะ คุณเป็นคนที่ถูกเลือก ถ้ามีประเด็นมีปัญหากันเกิดขึ้น ตามคำที่แม่หมอแนะนำนะคะ คุณ จะถูกเลือก เขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาแน่นอนนะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วย very soon เร็วๆนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ สถานการณ์ถ้าคนที่มีประเด็นกันเรื้อรังมานานแล้วนะ นานแล้วค่ะแม่หมอไม่ได้ติดต่อนานแล้วนะ แต่ในไม่ช้ามีโอกาสที่เขาจะกลับมาติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะเพื่อนๆเนาะ และใบสุดท้าย Let go of control issue ปัญหาถ้า คู่ครองของเรานะคะ คนที่เราดิวอยู่ด้วยหรือคนที่เราคบด้วยเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวนะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเขาหรือครอบครัวฝั่งเรานะ เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะมันมีปัญหาในเรื่องของการให้อภัยการยอมรับนะคะ เคลียร์ปัญหาณตอนนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะเมื่อเคลียร์ปัญหาได้แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะเป็นไปตามเป้าหมายนะคะนะในไม่ช้านี้คุณจะเป็นคนที่ถูกเลือกนะคะเพื่อนๆเนาะขอดูไพ่จาก Whisper of Love ต้องการแนะนำอะไรกับเพื่อนๆกลุ่มนี้ ปลายทางความรักของคุณมีบทสรุปว่าอย่างไรนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะ ด้วยแรงจิตอธิษฐานของคุณ คุณอธิษฐานถึงใครอยู่ ขอให้ปลายทางนั้นออกมาเป็นผลสำเร็จด้วยเถิดนะคะเนาะ ใบนี้หมายเลขที่ สามสิบหก นะคะ เขาบอกว่าคุณเลือกถูกแล้วนะคะเพื่อนๆนะ ถ้าคุณคิดจะรอคนคนนี้แหละคือคนที่ใช่นะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วย You are limited นะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนเด็ดเดี่ยว คุณเป็นคนมีความสามารถทุกสิ่งนะ คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน กล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะเพื่อนๆเนาะ และใบสุดท้าย แทนแทน ความรักของคุณนะคะจะถูกทนุถนอมนะ ภาพเด็กหญิงผู้นี้นะคะมีสัตว์ตัวเล็กๆเหมือนนกนะคะอยู่บนฝ่ามือของเธอนะ แม่หมอคิดว่าความรักครั้งนี้ คนคนนี้เขาจะกลับมาดูแลคุณทนุถนอมเอาใจใส่ดูแลคุณนะ ขอให้คุณสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ คนคนนี้อยู่ในกลุ่มของชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู รวมถึงชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร และชาวธาตุลมนะคะเพื่อนๆนะ เมถุนตุลกุมนะคะสำหรับเพื่อนๆกลุ่มนี้นะ แม่หมอเป็นกำลังใจความรักเสมอๆขอให้ปลายทางชีวิตของคุณสมหวังทุกประการบ๊ายบายนะคะ พบกับกองการ์ดกองที่สองต่อไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มที่สองนะคะ ในหัวข้อปลายทางความรักของคุณมีบทสรุปว่าอย่างไรนะคะไม่อ่าไม่รู้ว่าเพื่อนๆนะคะนะดีลกับใครอยู่หรือติดต่อสื่อสารกับใครอยู่นะคะ คลิปนี้เรามาดูซิว่าปลายทางความรักระหว่างเรา กับเขาจะเป็นเช่นไรนะคะเนาะขออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนนะคะ องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนนะในการเปิดพลังงานหน้าไพ่นะคะ สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอ เพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะคะเพื่อนๆเนาะ ไพ่ของ ราชาผู้ถือเหรียญนะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วยไพ่ของ Judgment การหลุดพ้น หลุดห่วงพันธนาการ เหมือนคนหมดกรรมต้องบอกแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วย แปด เหรียญ แล้วก็ สาม ดาบนะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับเพื่อนๆกลุ่มนี้แม่หมอคิดว่าคุณอาจจะตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะช่วงนี้นะ หนึ่งเหรียญอัศวินผู้นี้ถือเหรียญนะคะเพื่อนๆเนาะ ต้องบอกว่าเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะในเรื่องความรักของคุณนั้นนะ ถ้า ปลายทางชีวิตคนที่เรารักอยู่ณตอนนี้ นะ ช่วงนี้เขากำลังขยันทำงานนะคะกำลังบ้างานกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะคนคนนี้นะคะเขาเป็นคนที่มีทรัพย์สินมรดกมากมายนะคะเพื่อนๆเนาะถ้าตอนนี้ยังไม่รวยต้องบอกว่าในอนาคต เขารวยแน่นอนเป็นมหาเศรษฐีได้นะคะเพื่อนๆเนาะคนคนนี้เนี่ย ในความคิดเขาเนี่ยเป็นคนที่ ถ้าจะมีครอบครัวนะคะอยากจะสร้างตัวให้มันมั่นคงก่อนนะ แล้วคนคนนี้เป็นคนขยันนะคะเพื่อนๆเนาะ บางครั้งงานที่เขาทำเนี่ยเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสีเทาๆก็ได้นะมันไม่ได้ผิดกฎหมายโดยตรงนะคะเพื่อนๆเนาะเช่น จด หวยเล่นหุ้นขายลอตเตอรี่นะหรืองานความเสี่ยงอื่นๆเช่นบางท่านก็ รับ เขาเรียกอะไรตัดรถนะคะรับซื้อ ชิ้นส่วนของมือสองอะไรอย่างนี้มันก็เป็นความเสี่ยงนะคะเพื่อนๆเนาะหรือทำงานทางด้าน ข้าราชการก็เช่นทหารตำรวจหมอพยาบาลนะมันก็เป็นงานความเสี่ยงเช่นกันนะคะเพื่อนๆนะ ดวงชะตาชีวิตของคนคนนี้นะคะ ที่เขาเนี่ย เข้ามาสานสัมพันธ์กับเราแล้วก็จะเป็นปลายทางชีวิตของเรานะแม่หมอคิดว่า ถ้าคุณกับเขาเนี่ยต่างฝ่ายต่างสร้างเนื้อสร้างตัวทำงานนะและมันมีประเด็นเกิดขึ้นคือมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกยกระดับพลังงานที่ไม่ดีเนี่ยจะถูกขจัดออกไปสิ่งดีๆจะเข้ามาทดแทนเหมือนสภาวะที่คุณเนี่ย ผ่านอุปสรรคปัญหานั้นได้สภาวะที่ อ่ามันเหมือนแบบทดสอบที่ทำให้จิตใจเราไขว้เขวเนาะปัญหาใดๆก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นเนี่ย เขายังกอดเก็บความรู้สึกและเขาก็จะกลับมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่คุณนะคะปลายทางชีวิตของคนคนนี้แม่หมอคิดว่านะ คุณกับเขาน่าจะเป็นคนที่มีประเด็นกันแต่ว่าพลังงานค่อนข้างดีแล้วพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเบื้องบนลงมาเป่าปี่เป่าแตให้คุณแล้วนะคะขอดูซิว่าไพ่จาก Romantic Angel ต้องการแนะนำอะไรกับเพื่อนๆกลุ่มนี้นะปลายทางความรักของคุณมีบทสรุปว่าอย่างไรจากไพ่ของ Romantic Angel นะคะเพื่อนๆ Pay attention to the respect แม่หมอคิดว่าความรักครั้งนี้นะคะ บางทีนะ มันต้องมีการให้อภัยกันจริงๆ คนที่คุณรักถ้าเป็นคนที่มีประเด็น เคยทำให้คุณเสียใจเศร้าใจเนาะ เขาจะกลับมาขอโทษนะคะเพื่อนๆเนาะ เขาจะกลับมาขอคืนดีกับคุณนะคะเพื่อนๆเนาะ อยู่ที่ตัวตนของเรานะคะเพื่อนๆเนาะ ใบต่อไป Healing Family Issue นะคะ สถานการณ์นี้มันอาจจะมีประเด็นในเรื่องของครอบครัวด้วยนะคะเพื่อนมีปัญหาเรื่องของพ่อแม่เด็กๆนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้อง เราต้องเยียวยาตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้าย Separation นะคะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆกลุ่มนี้นะ ถ้าสถานการณ์ที่คุณได้เจอเจอนะ ทำให้คุณกับเขาต้องห่างหายกัน ต้องจากกันไป มันจะเป็นการจากแค่ช่วงระยะหนึ่งนะคะเพื่อนๆเนาะ จะนานสักกี่เดือนกี่ปี แต่ว่าคนคนนี้ถ้าเขาติดประเด็นปัญหาเหล่านี้บางทีเขาอาจจะมีประเด็นกับครอบครัวเก่าครอบครัวเดิม หรือเขามีประเด็นกับคุณ เช่นเป็นคนที่มีบุตรด้วยกัน แต่ว่ามีประเด็นกันเกิดขึ้น ปัญหานั้นมันไม่ได้มีเราเพียงคนเดียว มันมีบุคคลที่สามด้วย แล้วทำให้คุณกับเขาต้องหันหลังจากกันหรือจบจากกันไปเนาะ แต่ผลสุดท้ายพลังงานนี้จะกลับเข้ามานะคะเพื่อนๆเนาะ อยู่ที่ตัวตนของเรานะคะ แม่หมอคิดว่านะ ขอพลังงานเพิ่มนะคะ จากไพ่ของ Whisper of Love ต้องการแนะนำอะไรเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะ ขอพลังงานเพิ่มนะคะเพื่อนๆเนาะ ว้าว ไพ่ของหมายเลขที่ห้าสิบ ความเป็นครอบครัวกลับมานะคะเพื่อนๆเนาะ ถ้าคุณรอเขาได้ ถ้าคุณให้อภัยเขาได้ คนที่จากไป เขาจะกลับมาสร้างความมั่นคงให้แก่คุณนะ เห็นภาพไหมคะเพื่อนๆ บ้านที่สวยสดงดงาม มีภาพของหญิงและชายผู้นี้นั่งมองความอบอุ่น ความเป็นครอบครัวจะกลับมานะคะเพื่อนๆ และใบสุด อ่ะ ขออภัยนะคะ ใบนี้ ใบนี้บ่งบอกว่าความรักครั้งนี้นะคะ มันต้องเอาใจใส่ ต้องดูแลกัน ต้องทนุถนอมนะคะเพื่อนๆเนาะ เหมือนภาพของหญิงสาวอยู่กับสัตว์ต่างๆเนาะ เราต้องให้ความเห็นอกเห็นใจเขานะ ให้ความทนุถนอมเขา เขาถึงจะเชื่องหรือไม่ให้เราดูแลได้ อันนี้นะคะแม่หมอนะ ขอดูใบสุดท้ายนะคะ จากไพ่ Whisper of Love หมายเลขนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ หมายเลขที่สิบหก Light is all around you นะคะ ความรักอยู่รอบๆตัวเราเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะ แม่หมอคิดว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะ สามารถปรับตัวและรีแลกซ์ สามารถหาความสุขได้ด้วยตนเองนะ ที่ผ่านมาถ้าคุณเคยผ่านความทุกข์ความเจ็บปวด ปัญหาบุคคลที่สามปัญหาที่ทำให้คุณต้องเจ็บปวดปัญหาที่คุณไม่ได้รับการเปิดเผยใดๆก็แล้วแต่ในสถานะความรักปัญหาที่คุณถูกทอดทิ้งนะทุกสิ่งทุกอย่างคุณเติมเต็มหาความสุขได้ด้วยตนเองนะแต่ว่าถ้าคนคนนี้นะคะกลับมากลับมาเป็นบทสรุปหรือปลายทางชีวิตของคุณอยู่ที่คุณจะตัดสินใจแล้วนะคะ เอฟ ซี ของแม่หมอนะคนคนนี้อยู่ในกลุ่มของชาวธาตุดินเนี่ยค่ะที่โดดเด่นเนาะพฤษภกันมังกรชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้แม่หมอก็จบคลิปพลังงานกองการ์ดกล่องที่สองแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะพบกับกล่องที่สามต่อไปได้เลยค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกรุ๊ปที่สาม ในหัวข้อปลายทางความรักของคุณจะมีบทสรุปว่าอย่างไรนะคะไม่ว่ากรณีที่เพื่อนๆจะคบใครอยู่นะคะศึกษาดูใจใครอยู่นะเรามาดูซิว่าปลายทางความรักครั้งนี้มันจะเป็นอย่างไรนะคะขออนุญาตนะคะองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆนะในการเปิดพลังงานหน้าไพ่นะคะเพื่อนๆนะสิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกๆจากแม่หมอเพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะคะเพื่อนๆเนาะฟังเพื่อเป็นแนวทางฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ใบแรกคุณได้ไพ่ของแปดไม้เท้า ตามด้วยไพ่ของสามถ้วยความสำเร็จมาแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วยสี่ไม้เท้าว้าวดีใจด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับเพื่อนๆกรุ๊ปนี้ Justice ก็มา ความสมหวังความสำเร็จความถูกต้องมาแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะตามด้วยไพ่ของหนึ่งเหรียญ ว้าว แม่หมอดีใจด้วยนะคะเพื่อนๆกรุ๊ปนี้นะ ในเรื่องความรักของคุณปลายทางของคนที่คุณศึกษาดูใจด้วยนะคุณจะประสบความสำเร็จ นะจะช้าจะเร็วแม่หมอคิดว่านะคะแน่นอนที่สุดคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะและเขาจะนำพาชีวิตของคุณเนี่ยให้ไปถึงจุดหมายบางท่านนะคะจะถึงลงหลักปักฐานแต่งงานมีงานวิวาห์ได้นะคะการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นนะคนคนนี้นะคะนะเขาจะสร้างความมั่นคงให้แก่คุณความเป็นครอบครัวสี่ไม้เท้านะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของความรักนะคุณจะได้สิทธินั้นนะคะ Justice มาแล้วนะคะเพื่อนๆความถูกต้องความยุติธรรมเกิดขึ้นสภาวะ Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญนะคะความสำเร็จ โชคลาภนะจากคนรักคู่ครองนะโชคลาภจากการเงินเข้ามาแล้วปลายทางทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดนะคะเพื่อนๆเนาะ การริเริ่มการผลิดอกออกผลที่ดีแปดไม้เท้าเป็นไพ่เริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ คนคนนี้บางทีนะเขาอาจจะอยู่ไกลกับคุณก็ได้นะ เป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนได้ มีเรื่องของปัญหาระยะทางปัญหา long distance นะคะ การติดต่อสื่อสารผ่านโลกโซเชียลผ่านโลกออนไลน์ก็ได้ แต่ว่ามันถูกตาต้องใจสิคะเพื่อนๆเนาะ แล้วเขาก็จะมาสานความสัมพันธ์ถึงขั้นสุดกับคุณนะ แม่หมอดีใจด้วยนะคะเพื่อนๆกรุ๊ปนี้นะ ขอดูซิว่าไพ่จาก Romantic Angel นะเขาจะแนะนำอะไรกับเพื่อนๆกรุ๊ปนี้ นะคะ คนคนที่เป็นปลายทางชีวิตของคุณนะไพ่จาก Romantic Angel แนะนำเพื่อนๆหน่อยนะคะ ใบนี้ Separation ถ้าคุณกับเขาเคยขาดการติดต่อสื่อสารกันไป บางท่านด้วยระยะทางด้วยปัญหาที่ ไม่เข้าใจกันนะ มีปัญหามีประเด็น แล้วห่างหายกันเลิกรากันไป ผลสุดท้ายเขาจะกลับมานะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็นี่เลย Free yourself ขอให้คุณปลดปล่อยนะคะ พลังงานใดที่ไม่ดีปล่อยวางนะคะเพื่อนๆเนาะ เปิดรับพลังงานใหม่ๆเข้ามานะ Reject Factor นะคะ สำหรับเพื่อนๆกลุ่มนี้แม่หมอคิดว่าคุณเป็นคนคิดเยอะคิดมากนะ ปัญหาที่มันรุมเร้านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องปล่อยวางนะ หรือมีการให้อภัยกัน ถ้าเป็นคนที่มีประเด็นกันเกิดขึ้น เขาจะมาสร้างความมั่นคงให้แก่คุณถึงขั้นขีดสุด เขาจะทำตัวดีขึ้นว่าอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆเนาะ คนคนนี้เป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนาได้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะ หรือเป็นคนที่มีความแตกต่างในเรื่องของอายุ อายุห่างกันมากๆก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆนะ ขอดูซิว่าไพ่จาก Whisper of Love ต้องการแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ คนคนนี้นะ Whisper of Love ต้องการแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ปลายทางชีวิตของคุณ พลังงานหน้าไพ่มันอ่านได้หลายมิตินะคะเพื่อนๆนะ แต่ว่าแม่หมอขออ่านพลังงานสั้นๆเท่านั้น เอาใจความนะคะเนาะ แม่หมอไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปยาวๆ ต้องขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ ใบนี้นะคะหมายเลขที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ หมายเลขที่ สิบ นะคะเพื่อนๆเนาะ หมายเลขที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ต้องบอกว่าไพ่จาก Whisper of Love นะคะ แนะนำว่าปลายทางชีวิตของคุณนะ บางทีนะคะ ถ้าเราเป็นคนมีอีโก้เยอะนะเพื่อนๆ เราต้องลดลงหน่อยนะคะ คนของเราเนี่ยบางทีเขาอาจจะเป็นเหมือนพวกสเตรงค์นะ คือเป็นคนแข็งๆ เป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง เป็นคนหักได้ไม่ยอมงอ ดังนั้นถ้าคุณมีประเด็นกันเกิดขึ้น คุณยอมนะคะ ยอมอ่อนข้อนะ ยอมเอาอกเอาใจนะ จากมังกรที่ร้ายกาจเนี่ยก็จะมานั่งเล่นกับคุณละนะคะ ตามภาพนะคะเพื่อนๆเนาะ เขาบอกว่าความรักครั้งนี้ มันอยู่ในมือคุณแล้ว อยู่ที่คุณจะเลือกความสำเร็จคำว่าพ่อแม่ลูกจะกลับมาอยู่ที่มือของคุณ อยู่ที่ใจของคุณนะคะ และใบสุดท้ายนะคะ คุณนะยื่นมือไปให้แก่ชายผู้นี้หรือหญิงผู้นี้นะคะ เขาจะตอบสนองกับคุณ เขาจะกลับเข้ามาคุกเข่าขอคุณแต่งงานก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้แม่หมอขอจบคลิปพลังงานแต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆเนาะ คนกลุ่มนี้อยู่ในกลุ่มของชาวธาตุไฟนะคะที่โดดเด่นนะ เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ มาครบสี่ธาตุรวมถึงชาวธาตุดินด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ พฤษภกันย์มังกรนะคะ วันนี้แม่หมอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องของแม่หมอด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปต่างๆที่แม่หมอจัดทำขึ้นนะ รวมถึงคลิปการหาพลังงานตัวเลขด้วยนะคะ แม่หมอลองทำดูนะคะ ว่านะสนุกสนุกนี่แหละ แต่ว่ามันจะได้ผลตอบแทนในลักษณะที่ว่าเข้าหรือไม่เข้านะ แต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆท่านใดชอบการเสี่ยงก็ ลองลองดูติดตามกันไปนะคะเพื่อนๆวันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ